สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว asus MEMO Pad เจ็ด นะครับ เอ่อ รหัสซีรีส์นะครับ จะเป็นรุ่น เอ็ม อี ห้าเจ็ดสอง ซี แอล นะครับ ก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด สามสีนะครับ คือสีดำ สีทอง สีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีสีแดงนะครับ สีแดงจะออก ออก ออกดำเลยนะครับ อืม ครับ จะเป็นผิวกลอสซี่นะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็อันนี้ก็เขาไม่ได้แถมอะไรมาให้มากนะครับ มีคู่มือ มีสาย ยู เอส บี นะครับ มีอะแดปเตอร์ มีเข็มจิ้มซิมนะครับ ก็มาดูตัวมันนะครับ ครับ รีวิวเชิงสเปคหรือการใช้งานนะครับ ก็ลองไปหาดูจากเว็บไซต์อื่นนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ผมจะมาพูดในเชิงของการใช้งานและความประทับใจนะครับ หรือความไม่ประทับใจในการใช้งานนะครับ คือจะเน้นเรื่องของการใช้งานจริงมากกว่านะครับ ก็คือว่าถ้าดูเชิงสเปคว่ากล้องเท่าไหร่ เอ่อ ความเร็วอะไร speed อะไรยังไงก็ไปหาดูตามเว็บอื่นนะครับ ของผมจะมาพูดถึงการใช้งานของตัวมันจริงๆนะว่า เอ่อ ตัวนี้มัน work มัน work ไหมนะครับ เป็น tablet ที่ work หรือเปล่าครับ ก็อย่างแรกนะครับ คือ เอ่อ ผมจะมาเริ่มที่ข้อเสียของมันก่อนเลยนะครับ ข้อเสียคือไม่ได้ไม่เป็นโทรศัพท์นะครับ คือเป็นโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ แต่ใส่ซิมได้นะครับ คือสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ คือความเป็นโทรศัพท์มีอยู่อย่างเดียวนะครับ คือเรื่องของข้อความนะครับ ก็คือมีการรับส่งข้อความได้นะครับ แต่ว่าเอ่อตัวมันเนี่ยมีมีลำโพงมีไมค์นะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ฟังก์ชันในการโทรได้เลยเอ่อนะครับผม ซึ่งจริงๆก็แหมใส่มาหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าอีกนิดเดียวเอง เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างมันก็ครบอยู่แล้ว ไม่รู้จะตัดออกทำไมนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือไม่มีไม่มีการสั่นเตือนนะครับ สั่น เอ่อตัวสั่นเตือนเวลาเรากดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟแสดงสถานะนะครับ ก็คือจะไม่มีไฟแสดงสถานะนะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยก็คือดำๆก็คือดำดำดำอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือว่ามีเอ่อ notification ขึ้นมามี เอ่อ alert อะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีไม่มีอะไรบอกครับ มี มีแต่เสียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ที่เจอนะครับ คือเล่นเกมบางเกมเนี่ย เล่นไม่ได้นะครับ คือมีเด้งมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันใช้ชิปของตัว Intel นะครับ ดังนั้นเนี่ย คือ บางครั้งเนี่ยมันก็บางทีเราจะไปดาวน์โหลดบางโปรแกรมก็จะไม่ support นะครับ ก็คือจะใช้ไม่ได้ในหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ ก็แต่ว่าโดยโดยรวมก็คือใช้ได้นะครับ อืม แต่บางโปรแกรมก็ ก็อดนะครับ แล้วก็ เอ่อ การ การใช้งานอันนี้อาจจะดูว่าการเลื่อนอะไรเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะช้านะครับ แต่ว่าเวลาใช้งาน ใช้งานในตัวแอปพลิเคชันเนี่ย ก็ถือว่า เร็วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเริ่มคุยถึงข้อดีของมันบ้างแล้วกันนะครับ เอ่อข้อดีเลยเนี่ยของตัวนี้นะครับ ที่ผมเห็นคือแรงครับ คือ เลื่อนไปเลื่อนมาไม่แรงนะครับ อืดนะครับ ติดอืดนิดๆนิดๆนะครับ มีแหลกมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเวลาเข้า เอ่อใช้งานโปรแกรมต่างๆ เนี่ย ค่อนข้างจะ เอ่อ คล่องนะครับ ก็รวดเร็วนะครับ อย่างต่อมาก็คือ เรื่องของ จอภาพนะครับ จอภาพตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี นะครับ ก็ ถ้าลองเทียบดูแล้วกับพวกจอ Super AMOLED หรืออะไรประมาณนี้ผมว่าสูสีนะ ความสดใส ความคม ความ สวยงามอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถือว่า เอ่อใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อเวลาเล่น YouTube นะครับ เวลาเล่น YouTube เนี่ย ก็คือได้ถึง อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นะครับ พันแปดสิบ พันแปดสิบ พี เลยนะครับ ครับ ก็คือว่า ต้องเข้าใจว่าบางตัวเนี่ย คือ ไม่สามารถเล่นความละเอียดของ YouTube ได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็มี หลายรุ่นนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น เวอร์ชันแต่ต้องอัปเดตก่อนนะครับ คือจะเป็น Lollipop นะครับ ครับเวอร์ชัน ก็คือจะเป็นตัวตัวใหม่นะครับ อันต่อมาก็คือ เสียงนะครับ เสียงเนี่ย ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างดีนะครับ อืม เดี๋ยวยกตัวอย่าง ครับ มาเรื่องของเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าค่อนข้างโดดเด่นนิดนึง คือผมเสียงเสียงมันค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือลำโพงจะอยู่ปีกปีกซ้ายกับปีกขวาเลยนะครับ ก็คือถ้าเรามีเล่นเกมหรือดูหนังที่มันเป็นสเตอริโอเนี่ย เสียงจะออกมาเป็นสเตอริโอสองข้างชัดเจนเลยนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ คือถ้าเอามือ วางสองข้างนะครับ จับสองข้างอย่างเงี้ยนะครับ เสียงจะค่อนข้าง กัมปนาทมาก เสียงดังมากนะครับ ก็คือว่านะครับ มันปิด แต่ถ้าเราจับใช้งานนะครับ ใช้งานในลักษณะอย่างเงี้ยนะ เสียงจะค่อนข้าง กังวานนะครับ ดังมากนะครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ แบตนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ก็คือ นะครับ จะค่อนข้างอึดเลยนะครับ ผมเล่นเกม ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ลดไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยนะครับ ไอ้เป็นตัวเครื่องเล่นอื่นเนี่ย tablet ตัวอื่นเนี่ย บางทีกินไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ให้แรมมาสองจิกนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดมาใช้งานจริงๆเนี่ย ก็คืออย่างนี้ผมใช้งานอะไรไปบ้างเนี่ย ก็ อ่า ตอนนี้เหลือ ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ แต่ถ้าผมกดบูสต์นะครับ เพื่อจะล้าง ออกนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ครับ เหลือ เก้าเจ็ดหก นะครับ ก็คือจะถ้าเปิดเครื่องมาก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ประมาณเกือบเกือบจิกอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ก็ถ้าดูโดยภาพรวมนะครับ ก็คือว่า เอ่อเพื่อถ้าเอามาเล่นเพื่อตอบสนองความบันเทิงเนี่ย ก็คือถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเอ่อมีการใช้เรามีการใช้พวกโปรแกรมพวกประเภทเอ่อ ไลน์ พวกเอ่อ โปรแกรมแชทอะไรต่างๆที่มันมี notification ขึ้นมาเนี่ย ก็คืออันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของมันคือตัวนี้มันก็อย่างที่แจ้งไปคือมันไม่มี การระบบแจ้งเตือนอะไรที่มัน มันโดดเด่นนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นการใช้งานลักษณะ มีการแชทมีการติดต่อสื่อสารเนี่ย แนะนำว่า เอ่อหรือเช็คอีเมลเนี่ย ผมว่าให้ใช้บนบนมือถือดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ ไม่มีไม่มีการแจ้งอะไรเลย มันทำให้แบบว่าพอปิดหน้าจอคือปุ๊บไม่เห็นอะไรเลยนะครับ หมดนะครับ ก็อันนี้คือว่านี่คือจะเป็นจุดที่ เอ่อ ผมว่า น่าจะไป แก้ไขนะครับ ส่วน ถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าการใช้งาน ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็ถ้าเทียบกับ ตัวนี้ Galaxy Tab นะครับ สามตัวเก่าผมเนี่ย อันนี้คือ กลายเป็น เทพเจ้ามหาอืดไปแล้วนะครับ คือช้ามากนะครับ พอมาได้ลองตัวนี้ปั๊บเนี่ยเออรู้สึกว่า ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยมา รีวิวให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ ก็ ถ้าใช้งานดูหนังฟังเพลงเนี่ย ผมมองว่าโอเคละนะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับ ก็สมบูรณ์แบบดีทั้งภาพเสียงนะครับ ก็ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ